ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราได้ไก่บ้านเบทาโกมานะคะหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ประมาณ สองร้อยสิบสี่ บาท เรามาดูกันค่ะว่าไก่บ้านหนึ่งตัวเราทำเมนูอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็ทำการสับไก่บ้านเป็นชิ้นๆนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ เล็กใหญ่เราก็แบ่งสัดส่วนที่เราจะทำเมนูอาหารนะคะ ค่ะ สับเรียบร้อยเราก็ไปทำเมนูค่ะ มาดูกันว่าเราได้เมนูอะไรบ้างกับไก่หนึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆไปทำกันค่ะ เมนูที่หนึ่งค่ะ ต้มมะระ ต้มจืดมะระผักกาดดองค่ะ เราก็เอาส่วนขาไก่น่องไก่นะคะ แล้วก็ซี่โครงค่ะ ลงมาต้มแกงจืดมะระผักกาดดองค่ะ นี่คือเมนูที่หนึ่งที่เราได้มานะคะ เพื่อนๆ ไปดูเมนูต่อไปค่ะสำหรับไก่หนึ่งตัวค่ะ เราทำอะไรได้บ้าง ไปทำไปดูกันค่ะ เมนูที่สองค่ะ ไก่บ้านผัดขิงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็เอาส่วนเนื้อกับกระดูกบางส่วนนะคะ แล้วก็ช่วงปีกค่ะ เรามานำมาผัดขิงค่ะ เมนูผัดขิงไก่บ้านค่ะ เมนูไก่บ้านหนึ่งตัวเป็นเมนูที่สองสำหรับการทำเมนูไก่บ้านของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ขิงก็รวนให้เผ็ดๆหน่อยนะคะ ผัดแห้งๆจะอร่อยค่ะ เมนูที่สองค่ะสำหรับไก่บ้านค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่สามค่ะ ผัดเผ็ดไก่บ้านใบยี่หร่าค่ะ เมนูเผ็ดร้อนสำหรับไก่บ้านหนึ่งตัวทำได้สามอย่างค่ะเพื่อนๆแต่แดนก็เป็นอันเสร็จสำหรับไก่หนึ่งตัวค่ะ สวัสดีค่ะ